เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX อัมเกม Zone four Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคน ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผมหรืออยู่ใกล้ร้าน OLINO นะครับผมไปร้านนี้นะครับผมแล้วซื้อของเกินหนึ่งร้อยไม่ใช่ดิครบหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโค้ดนะครับผมทุกคนหรือว่าสั่งผ่านแอป ไลน์ แมน ก็ได้นะครับผมสำหรับเอ่อเป็นน่าจะเป็นของทานเล่นนะครับผมร้าน OLINO นะครับผม X Zone four Extreme นะครับทุกคนคือต้องบอกเลยว่ามันคุ้มมากเราเสียตังค์หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราได้ทั้งของกินเราได้เราได้ทั้งโค้ดเติมเกมนะท่านผู้ชมแคมเปญนี้อยู่ตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงสิบห้ามีนาคมนะครับอยู่ประมาณ สองสาม เดือนนะครับทุกคนใครที่อยู่ในเขตใกล้ๆนะครับผมแวะไปอุดหนุนร้านได้นะครับแล้วก็เราจะได้โค้ดมาแล้วก็เอาไปกรอกโค้ดตามตามที่เราเติมโค้ดประจำอ่ะเออของเกมนี้อ่ะเออนะครับเนี่ยแลกไอเทมเนี่ยอันนี้ก็คือการวิธีการแลกโค้ดก็คือต้องเข้าไปใน ไลน์ นะ Line Official Account นะครับผมคลิก Reward Membership นะครับของ Olino Cape and ตีหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเพื่อนำไปแลกไอเทมสุดพิเศษภายในเกมจำนวนหนึ่งโค้ดนะท่านผู้ชมใครที่เคยซื้อก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับทุกคนหนึ่ง ไอ ดี สามารถเติมได้หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งไอเทมโค้ดสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งเท่านั้นไอเทมโค้ดสามารถเติมได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมไอเทมโค้ดไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ก็ตามนี้นะครับผมทุกคนก็คือเราซื้อหนึ่งร้อยบาทเราจะได้โค้ดมาหนึ่งโค้ดนะเออน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกๆหนึ่งร้อยบาทอ่ะเราจะได้โค้ดหนึ่งโค้ดอ่ะท่านผู้ชมมีตังค์เยอะก็ไปซื้อทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยก็จะได้โค้ดมาทีละโค้ดสองโค้ดสามโค้ดอะไรเงี้ยเนาะเออแล้วแบบของในโค้ดแบบโคตรคุ้มนะท่านผู้ชมนี่เลยสุดพีคคือกล่อง skill บวกเก้าครับท่านผู้ชมห้ากล่องเลยนะหนึ่งวันนะห้าวันเลยนะอันนี้คือแบบใครที่มีเซตเก้าส่วนหน้าพวกลิงผสมใหม่ผสมเก่า overload คือเอาไปลงดันเป็นบวกสิบเลยนะครับเอาไปเล่นนะครับไม่ใช่เอาไปลงดันอย่างเดียวถ้าจำไม่ผิดนะใน ดี อี Shop ไม่น่าจะมีขายด้วยน่าจะยังไม่วางใน ดี อี Shop หรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับท่านผู้ชมว่าเขาออกมาขายใน ดี อี Shop แล้วหรือยังน่าจะยังนะอ่าโอเคไม่มีนะครับยังไม่มีใน ดี อี Shop ด้วยทุกคนคือได้อันเนี้ยมาก็คุ้มแล้วเนี่ยไอ้กล่อง skill บวกเก้าเนี่ยก็คือแบบเอาไปลงดันแป๊บเดียวได้เงินคืนหนึ่งร้อยบาทแล้วอ่ะทุกคนคิดดูแล้วตอนนี้ M ละยี่สิบกว่าบาทลงชั่วโมงเดียวก็ได้มา หนึ่ง เอ็ม แล้วอ่ะคือคุ้มแล้วอ่ะลงสี่ชั่วโมงผมว่าได้ได้คืนหนึ่งร้อยบาทด้วยสรุปเราได้แบบลงแค่ลงดันแค่สี่ชั่วโมงอ่ะสรุปเราหาเท่ากับว่าเราหาตังค์กินอ่าอะไรวะไอ้เคฟนี้ด้วยนะครับเราได้กินเคฟด้วยได้ไอเทมในเกมด้วยเราได้เงินคืนด้วยก็คือแบบยังไงก็คุ้มอ่ะทุกคนไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยเอาไปขายได้กี่บาทนะ แลกเปลี่ยนไม่ได้ อ่า สรุป <laughs> ขายไม่ได้นะ เอาไว้ใช้นั่นแหละนะครับ เอาไปลงดันนะครับทุกคน เอาไปหาตังค์อะคือได้แน่นอนนะ ชั่วโมงละ หนึ่ง เอ็ม อะ เผลอๆอาจจะได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ลงสี่จออะไรเงี้ย อ่ะ ในไอเทมโค้ดก็จะมี อี เอ็กซ์ พี เจ็ดพัน ใช่ไหมเนี่ย หลอดนี้ เจ็ดพัน ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิบ อันก็ เจ็ดหมื่น แล้วก็ยาใหญ่ แพ็คยาใหญ่นะครับ ห้า แพ็ค ห้าร้อย ขวดนะครับ อย่างละ ห้าร้อย ขวด เอช พี กับ เอส พี นะครับ แล้วก็กล่องสกิลบวกเก้า ห้า กล่องครับท่านผู้ชม แล้วก็สว่านหนึ่งหัวกับเบ็ดหนึ่งหัวอย่างละหนึ่งอันครับ แล้วก็เซตนินจาสามวันครับ สองอันด้วยนะ ได้สองอันนะ เป็นหกวันนะ แล้วก็บอสซับห้าอันครับ ห้าวันเลยครับท่านผู้ชม เสียงหาย <laughs> ขอโทษขออภัยครับ แล้วก็คูณ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห สี่อันด้วย สี่ชั่วโมงจุกๆกันไปเลยครับ คือลงดันยังไงก็ได้เงินคืนอยู่แล้วนะท่านผู้ชม สรุปแล้วเราได้ทั้งกินเครป ได้ทั้งเงินคืนด้วยนะครับ ได้ทั้งไอเทมในเกม ยังไงก็คุ้ม ไม่คุ้มกด dislike มาเลย เอาจริง <laughs> คือคุ้มมากนะครับ อ๋อ อันนี้ข้างล่างจะมีวิธีการสมัครสมาชิกของทางร้านใช่ไหม อ่า น่าจะใช่นะครับผม แอดไลน์นี่ไง Olino แปดแปดแปด อื้อหือ ชื่ออย่างกับเว็บพนัน แซวเล่น แซวเล่นนะครับ แอดไลน์เข้าไป กดเข้าไปคำว่า reward นะครับผม แล้วก็กดอนุญาตเพื่อเข้า เพื่อเชื่อมระบบ กรอกข้อมูลและทำการลงทะเบียนนะครับผม แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code กดดำเนินการ กดยืนยัน แล้วก็นำโค้ดอ่ะ ที่ตรงเราสแกน คิว อาร์ Code จากหัวข้อที่สองที่สามเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาโค้ดมากรอกในหน้าเว็บเหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีการกรอกโค้ดนะ วิธีรับไอเทม Delivery สะสมคะแนนแลกของรางวัล อันนี้มีสะสมของ อ่า คะแนนด้วยนะ มีสะสมคะแนนด้วยจากการซื้อ อ่า เครปจากร้าน OLINO นะครับผมทุกคน มีสะสมคะแนนด้วยนะครับ เอ้ย มันโชคกี่ชั้นวะเนี่ย โชคหลายชั้นมากเลยเนี่ย คือมีทั้งแบบได้ไอเทมโค้ด แล้วก็เก็บแต้มสะสมแลกของรางวัลอีกนะครับ โชคสองชั้นเลยเนี่ย เผลอๆสามชั้นอีก เราไปลงดันเอาของ เอากล่องบวกเก้าไปลงดัน มีเซตนิดนึงอะไรเงี้ย ไปลงดันทำเงินได้อีก บอกได้คำเดียวว่าคุ้ม ถ้าผมอยู่ใกล้นะผมไปซื้อแล้วนะ เอาจริง ผมไปซื้อแล้ว คือผมไป ผมจะไปหยอดทีละร้อย ทีละร้อยอะไรเงี้ย เอาโค้ดทีละโค้ด ทีละโค้ดมาอะไรเงี้ย สะสมกล่องบวกเก้าไว้ลงเล่นนะครับทุกคน เฮ้ย มันคุ้มมาก สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆร้านนี้นะครับผม แวะไปได้เลย หรือว่าสั่ง ไลน์ แมน ได้นะครับ ไม่สะดวกไปหน้าร้านสั่ง ไลน์ แมน ได้ โคตรคุ้ม บอกเลยทุกคน อ่ะ ตามนี้นะครับผม ก็ข้อแนะนำมีประมาณนี้นะครับ หากใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ อ๋อ ผมนึกว่ามันมีอยู่แค่กรุงเทพทุกคน มันมีภาคอีสานนี่ไง เออ เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดสิบสาม สาขาทั่วประเทศทุกคนเอ๋ย ผมลืมเลื่อนมา มาถึงข้างล่างนี่นะ ผมดูแค่แบบถึงไอ้ตอน ตอนแรกโค้ดนะครับ อ่ะ มาดูกันว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะ ใครที่อยู่ภาคอีสานนะครับผม อย่างเช่นผมนี่แหละนะครับ เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับผม ชั้นหนึ่งหน้าท็อปนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ชั้น จี หน้าฟู้ดพาร์คนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี บนมีสอง มี มีสองที่นะ แล้วก็โรบินสันบุรีรัมย์ ภาคตะวันออกมีเยอะเลยนะครับ จันทบุรี ชลบุรี เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ศรีราชา แฟชั่นระยอง โรบินสันจันทบุรี โรบินสันชลบุรี โรบินสันบ้าน บ้านฉาง โรบินสันชลบุรี บ้านฉางนี่อยู่ไหนอะทุกคน งั้นผมไม่รู้นะ นะครับ ไปตามหากันเอา ภาคใต้ โอ้โฮ ภาคใต้ก็เยอะนะ ภาคใต้เยอะกว่าภาคอีสานอีกนะครับ ภาคอีสานมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแค่สี่ที่นะครับ ภาคตะวันตกมีที่หนึ่ง ภาคกลาง ภาคกลางมีที่เดียวเหรอ? ผมนึกว่ามันอยู่กรุงเทพอะ อ๋อ ก็นี่ไง กรุงเทพไม่ใช่ภาคกลางเหรอ? งงนะครับ งง ผมงง ภาคเหนือมีที่เดียวเหรอ เชียงใหม่ เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ภาคตะวันตกหัวหิน อันนี้กรุงเทพปริม อ๋อ ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนาะ ก็มีหลาย หลายที่เลย โอ้โฮ เยอะมากนะท่านผู้ชม ใครที่อยู่ในละแวกตามนี้นะครับผม ไปตามซื้อกันได้นะครับผม ไปตาม ไปอุดหนุนร้านOLINO นะครับผม อันนี้ไม่ได้นัด ไม่ได้แนะนำนะ แค่แบบอาจจะพูดให้ฟังอะไรเงี้ย เออ แบบถ้าใครซื้อมาได้หลายโค้ดอะไรเงี้ย ก็ เฮ้ย มันเติมไป สี่ห้า โค้ดแล้วว่ะ ซื้อมา สิบ โค้ดอะไรเงี้ย หลอกพันหนึ่งอะไรเงี้ย อยากขายว่ะ ยัง ยังเรา เรายังไม่ต้องไปกรอกโค้ดก็ได้นะ อันนี้แบบแค่พูดเฉยๆนะ ไม่ได้แนะนำนะ ไม่ได้ชี้ทางอะไรนะ เอาโค้ดไปขายได้นะท่านผู้ชม ผมว่าขายได้นะ เออ อันนี้คือไม่ได้แนะนำนะ เออ ไม่สนับสนุนให้เอาโค้ดไปขายนะ เพราะว่าเขามีข้อบอกเนี่ย เห็นไหม ไอเทมโค้ดไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ เออ อาจจะเปลี่ยนให้ร้านไม่ได้นะครับผม แต่เอาไปเปลี่ยนให้คนที่เล่นเกมนี้ได้ ไม่ได้แนะนำแค่พูดให้ฟังเฉยๆ ตามนั้นท่านผู้ชม อยากกินเครปขนมปังนะครับผม แล้วได้โค้ดเติมเกม Zone โฟร์ ไปด้วย ก็สามารถไปอุดหนุนได้ตามพื้นที่ ที่ท่านอยู่ใกล้เลยนะครับผม นี่ก็ตามนี้เลย เข้ามาดูที่หน้าเว็บเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผม แนะนำกิจกรรมดีๆนะครับผม หมดเขต อ่า เดือนมีนาคมนี้นะ รีบไปอุดหนุนกันนะครับผม แล้วก็เอาโค้ดมาใช้บ้างนะครับ เออ ก็ถ้าเป็นประโยชน์กับใครนะผมก็ฝากด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ก่อนจากกันไปนะผมขอฝากร้านOLINO ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาจอยกัน Zone โฟร์ Extreme ของเรา ไปแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ